ปิดตี 2กลับมาจากร้านเหล้ามานั่งกินกันได้เมามาก็สร่างนะครับ กินต้มยำผมไป ร้านของเราจะใช้มะนาวสดนะครับ ออกเป็นเบรกเปรี้ยวได้กลิ่นความหอมของถั่ว ความหอมของมะนาวคือตัวชูโรงครับ บะหมี่เรานี่จะใช้เป็นบะหมี่เปาะนะครับ ผมว่ากินไปแล้วมันเข้ากับต้มยำดีนะ มันลงตัวครับ สวัสดีครับตุ้มนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เราก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส แล้วตอนนี้เราก็มาคิดค้นสูตรต้มยำฮะก็นึกถึงสมัยก่อนนะพี่เนาะ เราก็กินก๋วยเตี๋ยวตามแถวบ้านนอกฮะ อาหารตอนเด็กอะมันทำให้เราติดใจ เราก็เลยแบบอยากทำให้ได้แบบนั้น เราก็เลยค่อยๆปรุง ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆพัฒนา จนได้เป็นตัวนี้ครับ ร้านของเราจะใช้มะนาวสดนะครับ จะคั้นทุกวัน เราจะสั่งจากทางตลาดครับ ให้ร้านประจำของเราคัดมะนาวแบบของเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ได้ครับ เกรดนี้เกรดนี้ครับ เราจะดูจากผิวมะนาวนะครับ ว่าผิวอันเนี้ยมันพอได้ แล้วเราก็จะบอกกับทางร้านซื้อประจำว่าเราจะอยากได้มะนาวเกรดนี้นะ แบบนี้นะ ทางร้านเขาก็จะจัดมาให้ ราคาจะสูงหน่อย แต่คุณภาพดีครับ แต่ที่สำคัญตัวที่ชูโรงเลยคือถั่วเรานะครับ เพราะถั่วเราเนี่ยจะทำใหม่ทุกวัน คั่วใหม่ทุกวัน เพราะต้มยำนะพี่เนาะ มันก็ต้องได้กลิ่นความหอมของถั่ว ความหอมของมะนาวคือตัวชูโรงครับ เมนูหลักๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสมะนาวนะครับ เราก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่ บะหมี่เรานี่จะใช้เป็นบะหมี่เปาะนะครับ ทุกวันนี้จะหากินยากมาก ผมว่ากินไปแล้วมันเข้ากับต้มยำดีนะ กับบะหมี่เปาะไปแล้วมันลงตัวครับ เราก็จะมีหมู มีตับนะครับ มีเลือด มีปลาเส้น แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับ มีกุ้งแห้ง มีถั่วอะไรประมาณนี้ครับ ออกเป็นเบสก็น่าจะเป็นเปรี้ยว คือมะนาวจะชูมาเลย เป็นรสชาติของคนไทยเนาะ กลิ่นมันจะมีกลิ่นความหอมของมะนาวแน่นอนกับถั่วครับ กินเข้าไปแล้วมันก็ขึ้นจมูกครับ มะนาวขึ้นจมูก ถั่วขึ้นจมูก ถั่วกับมะนาวขึ้นจมูกเลยครับ อยู่ที่ปากซอยหทัยราษฎร์ 19 นะครับ ร้านจะเปิดก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ปิดตี 2 วันหยุดจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับ ทำไมถึงเปิดถึงตี 2 คือลูกค้าครับกลับมาจากร้านเหล้าเขาก็สามารถมานั่งกินกันได้ แบบว่าเมามาก็สร่างนะครับ กินต้มยำผมไป สายเมานะครับ เชิญได้เลยนะครับ ร้านปิดตี 2นะครับ